กาละครั้งหนึ่งด้นนานมาแล้วยังมีชายจอยผู้ร่ำรวยเขามีบ้านหลังใหญ่เขามีรถหลายคันเพราะความขยันขันแข็งของตนในการเฮ็ดเวียกจึงเฮ็ดให้เขานั้นมีทุกอย่างแต่ถึงว่าจอยนั้นจะร่ำรวยมีทุกสิ่งทุกอย่างแต่เขาก็บ่มีความสุขเลยเพราะเขาเป็นชายที่มีหน้าตาธรรมดาและบ่ค่อยมีเวลาไปจีบสาวจึงเฮ็ดให้โสดมาถึงทุกวันนี้
เออมีเงินมีทองไปก็คือบ่มีความสุขว่าสาวเคียงกายจากคนกับบ่มีเออมื้อใดน้อสิมีผู้สาวสิให้ผมเหงาไปหอดสายหาเนื้อคู่เออ
และอยู่มาวันหนึ่งจอยก็เริ่มรู้สึกโตว่าเขานั่นต้องการความหักและตัดสินใจหาเวลาออกไปจีบสาวเพื่อหวังว่าจะพบคนที่ใช่เมื่อหนึ่งจอยได้เดินไปตลาดและได้ไปพบเขากับสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าหวานแหววหวานแหววเป็นคนสวยและมีความเป็นสุภาพสตรีนางต้องสเปกจอยทุกอย่างบ่ว่าจะเสื้อผ้าหน้าผมตั้งแต่ขนคิ้วจะลดป้ายตีนบ่มีจุดใดที่บ่ถูกใจ
ขายผลหมากรากไม้เด้อค่ะเด้อขายผลหมากรากไม้
ว้าเป็นหยังเขาคือสวยงามพระรามแปดแต่ว่าปาดอยู่มาตั้งยี่สิบห้าปียังบ่ทันเคยเห็นคนงามปานนี้ <laughs> สิรอสาบบ่ได้เฮาตกอยู่โจม อันผู้สาวครับหมากไม้นี่ขายจังไดดอกครับ
อ๋อก็ขายคือคนอื่นขายหั่นล่ะค่ะถ้าว่าเงินมาของก็ต้องไป
อ้อแต่ว่าไอ้ว่าหมากไม้ของน้องบ่น่าสนใจปานใดที่น่าสนใจไปกว่าหมากไม้นี่น่าจะเป็นน้องนะจ๊ะ
ว้ายเขาสิมาจงมาจีบนินพาวนี้นะจะนั่นแม่ก็มาเห็น
เฮ้ยมันจะเป็นอะไรเหรอน้องอืมอ้ายเว้าตรงๆก็ได้เด้อคือว่าอ้ายนี่เป็นคนโสดเด้อ้ายมีรถคันโกมีคอนโดสุดหรูมีปลาทูไว้กินทุกวันแต่อ้ายก็บ่เข้าใจคือกันว่าเป็นหยังบ่มีสาวมักอ้ายเลย
มี เอาแล้วเจ้าสิบอกข้อยเฮ็ดหยังอ่ะ
เออถ้าผมจะบอกว่าขอจีบแน่ได้บ่น้องสิตอบว่าจังใดอะ
อ๋อคันอ้ายถามว่าจีบแน่ได้บ่น้องก็สิตอบว่าบ่เพราะว่าแม่น้องบ่มักคนรวย
อ้าว คือว่าจังซั่นล่ะ
แม่น้องบอกว่าคนรวยเขาเลือกได้เขามักมีสาวหลายแถมยังเอาเงินไปเป้สาวๆเพราะว่าเขามีสิทธิ์เลือกและนั่นจะเป็นเหตุผลที่ว่าแม่น้องบ่มักคนรวย
เอาแล้วจะให้อ้ายเฮ็ดจังไดล่ะน้องกันแนวอ้ายมีความสามารถในการหาเงินสิให้อ้ายจนก่อนบ่น้องจะสิฮักหนี เฮ้ยหนีก็ได้ว่ะ
นั่นแหละครับจอยถูกปฏิเสธเพราะด้วยเหตุผลที่ว่าแม่ของเขานั้นบ่มักคนรวยแต่จอยนั่นก็บ่ได้ละความพยายามเด้ครับในทุกๆวันของเขาเขาจะมาเหมาร้านของหวานแหวววันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่าเพื่อหวังว่าหวานแหววจะเปลี่ยนใจมาฮักตน
หวานแหววผมเหมาร้านคุณเหมือนทุกวันคุณจะมีใจให้ผมบ้างไหม
เอาข้อยบ่ได้บอกเจ้ามาซื้อนี่เจ้ามาซื้อเอง
ฮ่าหวานแหววไปเที่ยวกันไหมจะไปก็รีบไป
ไม่ ไปกับใคร
ไปกับพี่แล้วสบาย
สบายตรงไหน
เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ
ตับตับอะไร
ตับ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 
นี่มึงจะมาจีบลูกกูเหรออ้าวอีแม่มาแล้ว
ใช่ครับคุณแม่ ผมแม่นพอที่จะบอกความจริงว่า ผมบักจอย ลูกนายบ้านเผือก มักนางสาวหวานแหววตั้งแต่เห็นสันดั้งครั้งแรกก็มักเลย
เฮ้ยมึงบ่สมลูกกูมึงมันรวยส่วนลูกกูจนมันเป็นไปบ่ได้
อ้าวรวยแล้วมันบ่ดีหม่องใดครับ
มีเงินใส่หลายก็ขี้คร้านใส่ผู้นั่นใส่ผู้นี้ย่างก็บ่ยอมย่างขี่ตลอดบ่ออกกำลังกายทำงานทำการคือบ่กุกจักหน่อยเดียว
ขี่รถแล้วมันบ่ดีหม่องใดแม่
หลายหม่องมีเงินหลายก็มีผู้สาวขอหาหลายข่อยละย่านลูกข่อยเป็นหมาย ข่อยบ่ยอมว่าพวกเจ้าได้กันเด็ดขาดอีหวานแหววกลับค่ะคุณแม่
นั่นแหละครับจอยอุตส่าห์เจอผู้หญิงที่ฮักแล้วแต่เขากลับเจอกับปัญหาพ่อแม่ของผู้สาวนั่นบ่มักคนรวยจอยผู้เป็นคนรวยจึงต้องลำบากเพราะอุปสรรคนั่นสั่งใหญ่หลวง
ทำไมล่ะแม่แม่ถึงไปพูดกับเขาแบบนั้นก็ฉันบอกแกไปหลายครั้งแล้วไงว่าไอ้พวกนี้มันเจ้าชู้มันตอบผู้หญิงไปเรื่อยก็ที่เคยเห็นผ่านมาไงลูกเห็นใช่ไหมว่ามาคุขี่บ้านก็รวยนะมีเมียเป็นหาคนและยังมีหลายอีกที่แม่บ่เจออ๋อ
มัน
และที่แม่พาลูกมาที่นี่ก็เพราะว่าแม่ได้เลือกคนที่ดีมีฐานะยากจนให้ลูกแล้วใครกันคะแม่เบิกตัวผู้ต้องหา
แม่เมื่อมีหนุ่มรวยมาจีบลูกจึงย่านลูกหวั่นไหวและเมื่อเป็นดังนั้นนั่นแหละครับแม่จึงหาชายยากจนผู้ที่หาเช้ากินค่ำมาให้ลูกสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับคุณลูก
นี่แหละจ้ะลูกนี่คือแฮนซัมบ้านแน็กแต่เขาเป็นชายที่จนที่สุดในหมู่บ้านเท่าที่แม่จะหาได้พรีเซนต์ตัวเองแน่สิลูก
ผมเป็นคนที่จนที่สุดในหมู่บ้านครับ
เพราะอะไรเหรอลูก
บ่ทำมาหากินครับแม่และบ่เคยนอกใจไผด้วย
เพราะอะไรถึงไม่นอกล่ะลูก
ไม่มีใครเอาผมครับแม่
เอาล่ะตั้งแต่นี้เป็นต้นไปพวกเธอลองคบหาดูใจกันนะมั่นใจแล้วค่อยแต่ง
อ๋อ ได้ครับแม่เออ
ค่ะคุณแม่
แม่ของหวานแหววบังคับให้หวานแหววล่มกันกับหนุ่มแฮนซัมผู้ยากจนแต่เบิ่งท่าทีของหวานแหววแล้วก็น่าจะบ่ชอบใจเพราะหวานแหววนั่นแอบมีใจให้หนุ่มร่ำรวยนั่นก็คือจอยน้องจ๋าเราสองคนก็ดูใจกันเป็นวันแรกของวันแล้วนะมื้อใดเราจะได้เปิดห้องเออเปิดใจกันนะจ๊ะ
เออขอคิดดูก่อนสักเจ็ดแปดปีแล้วกันมั่นใจแล้วค่อยแต่ง
เฮ้ยแปดปีมันจะนานไปไหมใครมันจะไปทนได้ขนาดนั้นวะ
ทนบ่ได้ก็บ่แต่งแล้วเนาะสิสอนดินสอนผ้าอีหยัง
มาน้องอ้ายขอก่อนแน่
เฮ้ยนี่ขนาดดูใจกันยังซ้ำนี่ขั้นกว่านี่จะสิบ่กินข่อยเลยบ่หนีแล้วเด้อเจ้าบ่ต้องมายุ่งนำกันอีกต่อไปซะเสียอารมณ์
อ้าวเจอกันเมื่อเดียวกับไปซะแล้วหวานแหววบ่ถึกใจการกระทำของแฮนซัมที่ละลาบละล่วงมากเกินไปหวานแหววเห็นแนวนั้นจึงตีโตออกห่างบ่ขอยุ่งเกี่ยวกับแฮนซัมอีกต่อไปจอยผู้ร่ำรวยซองเบิ่งสถานการณ์ก็คิดว่าทั้งสองคนฮักกันแต่เขานั่นก็บ่ทันยอมแพ้ครับเพราะหวานแหววเป็นรักแรกของเขา
ไม่ได้เราต้องปรับเปลี่ยนตัวเองให้แย่ลงให้สมกับเขา
จอยเมื่อหูว่าความต้องการของพวกเขาคือความจนเขาจึงตัดสินใจขายบ้านหลังใหญ่ขายรถยนต์ที่มีอยู่และย้ายไปอยู่ห้องเช่าน้อยๆที่มีความเก่าโทรมใส่เสื้อผ้าขาดขาดใช้ชีวิตแบบอนาถาเพื่อทดสอบตัวเองให้หวานแหววและแม่ได้เห็นว่าเขาก็ยากจนได้คือกัน
ผู้สาว
อ้าวจะมาเฮือนข่อยเฮ็ดหยังท้าว
ผมมาเพื่อพิสูจน์ตนเองมื้อนี้ผมเฮ็ดได้แล้วผมลดตัวมาเอาคุณ
หมายความว่าจังไดอะ
ผมขายทุกอย่างที่มีบ่ว่าจะเป็นโฉนดที่ดินและเครื่องบินลำใหญ่รถไถคันโกมักสมโอหน่วยเยอ
อุ๊ยนี่เธอต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่เป็นแผนผมเถอะ
อ้อเอาจากสั้นเลยติ
อีแม่เอ้ยอีแม่
เจ้ามาเบิ่งลูกเขยนี่ใส่ว่าลูกเขย อืม ฮะมึงมาอีกแล้วเหรอวิญญาณผัวเอ้ยเอาปืนมาเดี๋ยวนี้
ใจเย็นๆครับคุณแม่ผมเพียงมาพิสูจน์ตนเองว่าผมก็บ่สามารถดูแลลูกสาวของแม่ได้
กูบ่เชื่อ ใส่พิสูจน์ให้เบิ่งแน่
ได้เลยครับคันบ่เชื่อก็ไปเบิ่งนำผม
แม่ของหวานแหววบ่เชื่อว่าจอยจะสละความรวยเพื่อลูกของตนเมื่อเป็นดังนั้นจอยจึงพาเขามาเบิ่งในสถานที่ที่ตนเองอยู่ว่ามันลำบากยากจนและขาดแคลนส่ำใด
นี่ล่ะครับคุณแม่ผมอยู่ห้องห่างๆกินน้ำค้างทุกวันจักรยานบ่ต้องใส่ตีนเดินอย่างเดียวครับแม่
แม่ของหวานแหววเมื่อเห็นสภาพของที่อยู่ของจอยก็ถึงกับตกตะลึงที่มีคนที่เสียสละยอมทำเพื่อลูกสาวของตนได้ขนาดนี้
โอเค ฉันเชื่อแล้ว เธอพยายามลดตัวมาเพื่อลูกฉันได้แม่อนุญาตให้ลูกทั้งสองแต่งงานกันได้เย้ สังรวมหน่อยสิลูกอ๋อจ้าแม่เงอ
นั่นแหละครับในที่สุดแม่กับไพ่เขียวอนุมัติให้ทั้งสองแต่งงานกันได้จอยและหวานแหววใช้ชีวิตอยู่น้ำกันอย่างยากจนพวกเขาคิดข้าวเหนียวจำแจ่วโคตรทุกวันทอดปลาดุกพันทุกวันจันทร์น้ำมันบ่ต้องใส่แต่พวกเขาก็อยู่ได้อย่างมีความสุขทั้งสิลำบากเพียงใดก็ตามแต่อยู่มาวันหนึ่งครับน้องของจอยซื้อกระป้อมกาเข้ามาท่วงพินัยกรรมที่จอยเคยเขียนไว้ว่าถ้าตายแล้วจะยกสมบัติให้แก่เขาแต่เมื่อมาถึงมือนี้จอยได้ขายสมบัติทั้งหมดแล้วกระป้อมกาจึงมาขอเงินจากเขา
นี่จอยมรดกของเองนะไหนบอกว่าบ้านของมึงยกให้กูไงวะทำไมถึงขายล่ะเฮ้ยแบบนี้มันไม่กระแพนะเว้ย
ฉันจำเป็นว่าน้องชายขอโทษทีนะ
ไม่ต้องมาขอโทษเงินของแกอยู่ในบัญชีทั้งหมด แกต้องโอนมาให้ฉันไม่งั้นผมจะเปิดเผยเรื่องทั้งหมดนี้ให้ทุกคนได้รู้ว่าเองน่ะหลอกเขาว่าจน
ฉันยกให้แกไม่ได้หรอกเพราะเงินจำพวกนี้ฉันต้องเอาไว้ใช้ในอนาคตของฉันและเมีย
ได้เดี๋ยวได้รู้แน่นอนแล้วอย่ามาเสียใจทีหลังก็แล้วกันนะ
จอยบ่ยอมยกเงินให้กับป้อมกาเขาเก็บเงินไว้ในบัญชีเพื่อเก็บเงินนั้นไว้ใช้ในอนาคตของต้นและเมีย กับป้อมกาเมื่อบ่ได้เงินจึงสูญและเขาจึงได้นำเรื่องทั้งหมดมาบอกแกแม่ของหวานแหววพัง
เรื่องทั้งหมดก็เป็นแบบนี้นั่นแหละครับฮะ มันตัวกูเหรอ กล้ามากมันกล้ามากไอ้จอยมึงหลอกลูกสาวกูกูสิบ่ยอมให้ลูกของกูอยู่กับคนหลอกลวงตัวยั่วแบบนี้ดอก
แม่หวานแหววโกรธมากที่ได้หูเรื่องเล่าทั้งหมดจากปากกระป๋อมกาเมื่อเป็นแนวนั้นแม่จึงได้มาลากตัวของหวานแหววกลับไป
ผัวมึงมันตัวมึงมันหลอกว่ามันเป็นคนจนแต่สุดท้ายมันรวยมันเก็บเงินไว้ในบัญชีและแกล้งใช้ทีละเล็กทีละน้อยเพื่อให้เราตายใจเพื่อให้ลูกอยู่กับมัน หนูไม่สนหรอกค่ะแม่จอยเขาเป็นคนดีไม่ว่าเขาจะทำอะไรมาหนูก็จะรักเขา
โอ้พระเจ้าช่วยได้โปรดเถอะแม่อย่าเอาตัวหวานแหววไปเลย
มึงไม่ต้องมาเว้ามึงหลอกลูกสาวกูยังมีหน้ามาพูดอีกเหรอกลับไม่ต้องมาเสียเวลากับคนเช่นนี้หรอกลูกไม่นะแม่หนูไม่อยากกลับไป ไม่
ได้ ในเมื่อคุณไม่อยากได้ผมเราก็ไม่จำเป็นต้องพยายามอีกต่อไป
เมื่อแม่เอาตัวหวานแหววกลับไปจอยก็เกิดความสิ้นหวังหมดหวังและใจออกบ่อยากยื้อพวกเขาอีกต่อไปพ่อแม่ของหวานแหววเฮ็ดกับจอยเกินไปเกินกว่าที่คนที่มีหัวใจดวงน้อยคือจอยจะหับได้
ทำไมแม่ถึงตัดสินเขาเพียงแค่เห็นคนอื่นมาคนเราทุกคนไม่เหมือนกันนะแม่จอยเขาไม่ดีตรงไหนเอาปากกามาวงสิแม่ Shut up มึงไม่มีสิทธิ์พูดทำตามที่แม่บอกดีแล้วดีกว่าจะเสียใจภายหลังโอ้อีแม่
หวานแหววผมกลับมาแล้วแต่งงานกับพี่เถอะนะจ๊ะพี่อยากได้เธอมากเลย
เอากับเขาเถอะลูกแฮนซัมเขาเป็นคนดีเขาบ่มีเงิน เขาบ่น่าจะทิมลูกไปใส่
หวานแหววบ่มีทางเลือกเขายังหักจอยแต่สุดท้ายเขาก็ขัดใจแม่เขาบ่ได้อยู่ดีเขาจึงตอบตกลงกับแฮนซัมไป
แต่งก็ได้แม่
Yes หลังจากที่แฮนซัมได้แต่งงานกับหวานแหววเขาก็ใช้ชีวิตโดยกันอย่างยากลำบากเพราะแฮนซัมนั่นบ่ยอมทำการทำงานเลยอยู่ไปวันๆก็มีแต่นอนอย่างเดียวตะเวนเพ่นกับบ่ตื่นซ้ำบ่หนำยังให้เมียเซ็ตโต้ให้เพราะตนนั่นขี้ข้านอาบน้ำเฮ้ยมื้อนี้ขี้ข้านอาบน้ำวะเอาผ้าเช็ดน้ำมาเช็ดโตให้แหน่เมีย
อ๋อจะมันขี้ข้านเนาะมึงเนาะเฮ้ย
ซ้ำบ่หนำแฮนซัมยังติดการพนันเอาเงินที่เหลือจากสมบัติพอเพียงเล็กน้อยมาลินไพ่เฮ้ยเสียอีกแล้วมื้อแลงกินข้าวกับเกลือ เฮ้ยโตเสียเด้อจ่ายมาจ่ายมาเมื่อเสียเงินหมดโตแล้วก็มานั่งยิงแขวใส่เมีย
พี่จ๊ะฉันออกไปทำงานก่อนนะ ข้าวเราไม่เหลือแล้ว
ไม่มึงไม่ต้องไปอยู่แบบนี้แหละสบายดีไม่ต้องไปหวานแหววเห็นหน้าแฮนซัมก็หูซึกท้อเพราะมันดูสิ้นหวังและหมดอนาคตขนาดเขาบ่มีกินมันยังบ่ออกไปทำงานนั่งจะคือหายใจถิ่มอย่างเดียวเฮ้ยกูอยากกินข้าวว่ะไปหาข้าวมาให้กูกินเดี๋ยวนี้
แต่ว่าเขามันหมดแล้วได้ผัว
ไป มันมึงก็ไปหามา นั่นแหละครับ เขาขี้คร้านแล้วยังบ่พอยังตีเมียอีกด้วย และเมื่อเห็นซ้ำเป็นแบบนั้นมาเรื่อยๆหวานแหววก็เริ่มทนบ่ไหวจึงขอหย่ากับแฮนซัม
เราหย่ากันเถอะ
หย่าอะไร
อย่าเลยอย่าบอกให้ฉันเลือกเลย
มา และหลังจากที่หวานแหววได้เลิกกับแฮนซัมไปหวานแหววจึงต้องกลายเป็นหญิงหม้ายตลอดชีวิตเพราะบ่มีไผกล้ามาจีบหวานแหววอีกเลยหวานแหววฮ้องไห้ทุกวันแม่จึงหูสึกผิดกับสิ่งที่ตนเองทำแต่เมื่อพ่อคิดได้มันก็สายเกินไปแล้ว
บ่น่าเลยกู ลูกต้องมาเป็นหญิงหม้ายก็เพราะกูคันให้มันเอากับมักจอยแต่เหิงก็ดีแล้ว
นั่นแหละครับการตีราคาคนอื่นว่าน่าจะเป็นคือผู้นั้นว่าน่าจะเป็นคือผู้นี้โดยที่บ่ฮู้ตัวจริงของเขาเลยว่าเขานั้นเป็นแบบใดจึงนำมาสู่การตัดสินใจที่ผิดแบบนี้ ตัดภาพมาที่จอยจอยได้เอาเมียใหม่เขาชื่อพายเป็นทายาทหมื่นล้านร่ำรวยเช่นกันคือจอยพวกเขาทั้งสองส่งเสริมเกื้อกูลซึ่งกันและกันโดยที่บ่มีอุปสรรคที่กีดขวางพวกเขาทางด้านฐานะอีกและพวกเขาก็อยู่นำกันอย่างมีความสุขมีเงินมีทองใช้ชีวิตอย่างสุขสบายตลอดไป จบบริบูรณ์
เบิ่งจบแล้วกดไลค์นะครับกดไลค์เด้อ <laughs>